ก็เวลาเดิมนะคะ หนูเขาก็อุนจิค่ะ เขาก็เห่าเรียกว่าเนี่ยอุนจิแล้ว แต่ปัญหาคือฉี่ ทำไมเขาไม่ฉี่ใน toilet ซึ่งปกติอะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เคยบอกว่าน้องเขาฉี่ได้เก่งมาก แบบฉี่ toilet ตลอดเลย ไม่พลาดเลย ทำไมมา สองสาม วันนี้กลายเป็นว่าฉี่ตรงข้างๆ toilet และให้เรามาอุ้มไปอาบน้ำ เขาทำเหมือนเดิมตลอด เหมือนเขารู้ว่าถ้าเขาฉี่ตรงเนี้ย เขาจะได้ออกมาไปอาบน้ำ นี่ตอนนี้มีก็เลยเฝ้าเลยว่า อ่ะ ถ้าจะฉี่อีกนะ จะต้องบังคับเลยว่าให้อยู่ใน toilet เท่านั้น อันนี้คือตอนกลางคืนเราให้เขานอนในนี้นะคะ แล้วตอนกลางวันก็คือแบบปล่อยวิ่งตลอดยาว เพราะว่าเหมือนกับว่า เออ เริ่มโตแล้ว เริ่ม เริ่มชินแล้ว แมวแมวเขาก็ชินแล้วออกมาได้แล้ว แต่ปัญหาคือฉี่ ถ้าฉี่คือออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เปิดประตูทิ้งไว้กลับเข้าไปฉี่ใน toilet ได้อย่างแบบเก่งเลย อันนี้คือหมดปัญหาทุกสิ่งทันที เนี่ยค่ะ ก็มาลองดู toilet นะ ปัญหาตอนนี้อยู่ที่ toilet เลย ก่อนหน้านี้ทำไมทำได้ตลอดแล้วมาหลังๆนี่คือแบบ คิดว่าต้องเกิดจากความที่แบบรู้ว่า เอ้ย ถ้าเราฉี่ตรงนี้ปุ๊บนะ เราจะได้อุ้มไปอาบน้ำ แล้วก็วิ่งเล่น มันต้องเป็น pattern นี้แน่ๆ เราต้องตัดวงจรนี้ให้ได้ค่ะ ก็ระหว่างมาเฝ้าลิลี่นะคะ เฝ้าจนกว่าจะฉี่ ก็นั่งทำงานไปด้วยค่ะ ได้โอกาสพอดีเลย ได้ทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามากขึ้น ลิลี่เอ้ย หืม ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย จริงๆยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่วัน วันที่แปด พรุ่งนี้ก็จะครบสามเดือนเต็มค่ะ สามเดือนเต็ม แต่ตัวแบบว่าใหญ่เกินแมวทุกตัวไปแล้ว กัดก็มีบ้างแต่ว่าน้อยลงเยอะแล้วค่ะ ก็โอเคขึ้นมาก ค่อยๆพัฒนากันไปทีละนิด
In slow motion, but they got nothing, nothing on you. Just tell me what you want, want me to do. So there you go. I keep falling slow motion, but they got nothing, nothing on you. Just tell me what you want, want me to do. Don't wanna wait here. Relationships is complicated.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
You say you will, I know you won't.
And this goes on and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  on. You're just a spinning wheel and I can keep it up.
หนูไม่รู้
So.
เด็กๆไปโรงเรียนแล้วเราก็จะมาให้อาหารน้องลิลลี่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยค่ะ คือให้อาหารตอนไปโรงเรียน แล้วก็จะได้มานั่งเฝ้าตอนน้องเขาทอยเล็ตนะคะ ตอนเขาจะแบบฉี่หรือจะอุนจิ แล้วก็เพราะว่าต่อไปถ้าเขาโตเราก็ต้องจะต้องพาเขาไปเดินเล่นหลังจากกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวก็ต้องเอาละเวลาที่เด็กไปโรงเรียนแล้ว อ่ะ เอาตามนั้น เริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะคราวนี้ อ่ะ แล้วก็ให้เขากินจากมือไปนะคะ จะได้แบบไม่ให้มาขู่เวลาเอามือเข้าไปใกล้เวลากินอาหารอะไรให้ชินเข้าไว้ ไม่ให้ขู่คนนู้นคนนี้ ให้รู้ว่าแบบเออมือไม่ได้เป็นของมาแย่งนะลูกเป็นของดี อ่ะทีนี้พอกินเสร็จก็เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าห้องน้ำแล้วนี่ค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ผ้ารองฉี่โดยตรงเลยนะ เพราะว่าน้องเขาจะทำท่าแบบกระฟัดกระเฟียดทันทีนะคะ ฟัดทันทีเลย เฝ้าเด็กฉี่นะคะ เด็กก็ไม่ฉี่สักที ไม่อุนจิสักที <laughs> แต่ระหว่างที่เฝ้าไปมีก็ทำงานไปด้วยนะคะ เหมือนน้องลีลี่เขาจะแบบตรงเปลือกตาล่างมันจะแดงๆ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นสีนี้หรือว่ายังไงนะคะนี่กำลังดูดีๆ แต่วันจันทร์เนี้ยมีนัดต้องไปหาหมอไปฉีดวัคซีนอยู่แล้วกำลังคิดว่าเราจะรอแล้วไปตรวจทีเดียวไหม พูดถึงเรื่องกัดนะคะ จริงๆก็มีน้องอีกคนนึงที่ชอบกัดก็คือโดราเนี่ยแหละค่ะทำตัวเป็นหมาเลยค่ะ เราเผลอไม่ได้นะเขาจะแบบชอบมางับงับเราอะค่ะ เป็นแมวภาษาอะไรลูกชอบงับอะแล้วเมื่อกี้มันเหมือนนั่งๆอยู่หนูก็มางับแขนมามาหืมเจ็บ บอกตั้งแต่เด็กๆแล้วนะว่าเจ็บ น้องคนเนี้ยนะก็คนนี้จะว่าไปเขาก็เป็นตัวที่แบบนิสัยเหมือนหมาที่สุดในบ้านอะไม่ค่อยเหมือนแมวเท่าไหร่หรือเปล่านะ ใช่ไหมหนูอะลืมไปเลยเด็กชอบกัดเนี่ยคนเนี้ยอะอ่ะป้าบอกว่าให้ออกมาข้างนอก แล้วดูซิว่าจะเดินเข้าไปทอยเล็ตเองไหมโอ้ยากเข้าไปอีกอ่ะอ่ะลองลูกลองอ่ะนี่คุณแม่เจสซี่นะคะ เขาก็แบบไม่ได้จะหนีนะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเด็กเข้าไปใกล้ก็บอกอย่าเข้ามานะ ทำเสียงบอกไว้ก่อน อย่าเข้ามา เด็กเขาก็รู้นะว่าเขาแบบเป็นเด็กไม่กล้าเข้าใกล้พวกพี่ๆแมวแมวอยากเล่นด้วยเนาะ แต่ไม่ได้หรอก ไม่ได้ อยากเล่นกับพี่แมวแมว ไม่มีใครเล่นกับหนูใช่ไหม เนี่ยค่ะ เล่นน้ำซะแบบ โอ้โห จุ่มน้ำเปียกกระซ่านเต็มเต็มไปหมด นี่พาออกไปเดินข้างนอก ฝึกเดินจูงสายรอบนึง แล้วก็ยังไม่ฉี่นะคะ เดี๋ยวเอาเข้ามาใหม่อีกรอบนึง อ่ะ ฉี่ให้ได้ คราวนี้ วันนี้การฉี่ต้องสำเร็จ
They got nothing, nothing on you.
ลิลี่
Just tell me what you want, want me to do.
มา เออแสงแดดรับแดดบ้าง ลูก
So there you go. I keep falling slow motion, but they got nothing.
ดักโกะซัมโปะนะ หรือว่าอุ้มเดินเล่นน่ะ เดี๋ยววันจันทร์นี้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็น่าจะพอเดินแถวบ้านได้แล้วมั้งคะเนี่ย
Complicated. You say you will, I know you won't. And this goes.
ตอนนี้ก็ป๊าป่าเอาน้องลิลลี่ขึ้นไปอยู่บนห้องกับป๊าป่าแล้วนะคะ พร้อมกับหอบเอา เอ่อ ทอยเล็ตไปด้วยค่ะ ก็คือว่าแบบตอนนี้คือเราแบบไม่ให้น้องอยู่ข้างในห้องตรงนั้นแล้วนะ ให้แบบว่าออกมาอยู่ข้างนอกไปเลยดูซิว่าจะยังไง สรุปก็ไม่เดินเข้าไปทอยเล็ตอะไรเองสักอย่างนะคะ อยู่ตามพื้นนะ <laughs> ก็เลย อืม ก็คงจะต้อง เขาก็คงยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทอยเล็ตตรงไหนละมั้ง หรืออะไรยังไง เพราะฉะนั้นเริ่มฝึกทอยเล็ตกันใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ เอาใหม่ อืม แล้วเราก็มาดูน้องแมว น้องแมวจะดีกว่าในเรื่องห้องน้ำมากเลยนะคะ ไม่ต้องสอนไม่ต้องอะไร รู้เองเข้าเองเลยค่ะ หมานี่อาจจะแบบช่วงแรกอาจจะยากหน่อย เรื่องสอนเข้าห้องน้ำต้องสอนกัน ไม่ ไม่ธรรมชาติเหมือนแมว แต่ก็อย่างที่ว่าเขาก็น่ารักไปคนละแบบนะคะ หมากับแมวเนี่ย คนละแนวไปเลย คนละ คนละเรื่อง เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่คนละแนวไปเลยจริงๆอะค่ะ แมวเป็นสัตว์แบบไม่ได้จะมาอยู่เป็นหมู่ฝูงคณะ ไม่ต้องอยู่เป็นกลุ่ม ไม่ต้องมีจ่าฝูงจ่าฝูงอะไรนะคะ สันโดษ เรียบๆง่ายๆ ไม่คิดอะไรวันๆนอนกิน จบอะ แต่ แต่หมาเนี่ยคิดเยอะนะ ดูคิดกว่าแมวเยอะเลย จะทำอะไรแบบคิดอะ เหมือนแบบ เออ ต้องให้เราเล่นตรงนี้ ถ้าทำอย่างนี้เราจะทำยังไง คิดมาหมดแล้ว แมวไม่คิดอะไรเลย <laughs> อันนี้นอนแป๋วอยู่ไม่คิดอะไรเลยวันๆ คนละแนวมาก ต้องดิวคนละแบบอะ โอเค ตอนนี้ก็ให้ป๊าป๋าไปฝึกไปนะคะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวห้องน้ำใหม่น่าจะมาก็มา อ้าว ฝึกกันใหม่ อ้าว เริ่มต้น <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ไม่เป็นไร นี่นี่อยู่ห้องป๊าป๋าเป็นเด็กดีไหมคะ ฮะ เนี่ย มะหมามาถึงหนูก็ทำตัวข่มมะหมาเลยโดยการมาอยู่ตรงขาอย่างนี้เลยนะ ฮะ อืม นี่มานั่งอยู่กับป้าป่าเย็นๆ
And I keep falling slow motion, but they got nothing, nothing on you.
กัดไปด้วยใช่ไหมคะ
Just tell me what you want.
นี่แมวแมวนะคะ แมวแมวไม่ได้เข้าห้องนะคะ ได้อยู่นอกห้องอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรแมวแมวเขาขึ้นเตียงได้ไปได้ทุกที่ แล้วขนเขาเยอะอะ ขนแมวแมวนี่ร่วงติดเต็มไปหมดเนาะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งลี่ลี่ก็คงจะขนเยอะเหมือนกัน ก็คงต้องพากันแปรงกันอะไร อืม อะไรคะทุกคน อืม เจสซี่ เดี๋ยวยังไงดีล่ะเนี่ย เจสซี่วันจันทร์ต้องพาไปอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ เผื่อแบบว่าจะคลอด ฟิโอ ก็เดี๋ยวบีออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนป๊าป่าไม่ออกนะคะ เฝ้าน้องลีลี่นะคะ ให้น้องเข้าห้องน้ำให้ได้นะคะ โอ้ย ในรถนี่อากาศร้อนแบบเตาอบมากค่ะ ไม่ไหวแล้ว หน้าร้อนสุดๆ มาที่ไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวมาซื้อซองเอกสารค่ะ สำหรับใส่เอกสารส่งให้ลูกค้านะคะ ได้มาเรียบร้อยค่ะ เป็นซองแบบสำหรับใส่เอกสารหรือว่าใส่ของที่ไม่เกินสามเซนเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ได้เลย เป็นแบบมีเลขติดตามนะคะ ซองละสามร้อยเจ็ดสิบเยนค่ะ กลับมาบ้านเรียบร้อยนะคะ ก็มาหาน้องลีลี่ก่อนเลย นอนเรียบร้อยอยู่กับป๊าป่า คือแบบเราจะเลิกเลี้ยงตามวิธีชาวญี่ปุ่นนะคะ คือเลี้ยงแบบปล่อยเหมือนแบบฟรีสไตล์ไปไม่ต้องไปเข้า คือญี่ปุ่นเขาจะแนวแบบว่าให้ ให้ ให้อยู่ในคอกอะ แล้วแบบ แต่เราเอาออกมาข้างนอกแล้วกัน ก็เหมือนแมวค่ะ แมวเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าต้องให้มีกรงแมวนะคะ ซึ่งบ้านเราก็ไม่ได้จะแบบให้อยู่ในกรงอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ญี่ปุ่นเขาจะเน้นแบบ เหมือนอาจจะมีภัยพิบัติเยอะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เอาไว้ในกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหใหญ่มากอุ้งเท้า ขับมาแล้วเหรอคะมาแบบร้อนๆ <laughs> อะไรคะลูกร้อน อืม ชุดพละทั้งหลายก็เอาเก็บมาซักนะคะเนี่ย อืมแล้วก็พวกผ้าเช็ดต่างๆให้เอามาใส่ที่ซักเอง
ママ、
อืม
綺麗に畳んだ。
เหรอคะโอ้มาหมาพับอันนี้ไม่เคยเป็นเลยอ่ะลูกอืม อันนี้เป็นชุดที่แบบว่าเอาไว้ใส่ตอนตักข้าวให้เพื่อนนะคะลีน่าเป็นเวรก็ต้องเอากลับมาซักเองค่ะ น้องจัสมิน นอนอยู่เหรอลูก อืมนอนสบายเลยนะคะ ออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะเมื่อป้าป๋าอยากกินข้าวหน้าเนื้อค่ะ ก็ป้าป๋าก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะดูลิลลี่นะคะแล้วก็อยู่กับลีน่าค่ะ ก็จริงๆก็เหมือนกับว่าเออก็ออกออกจากบ้านบ่อยนะคะแต่ก็คือแบบไปแถวๆเนี้ยค่ะไม่เกินรัศมีห้ากิโลอะค่ะแป๊บๆนะคะขับรถไป ไม่เกินห้านาทีสิบนาที ก็มาถึงที่ร้านข้าวหน้าเนื้อแล้วนะคะอันนี้สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะก็มารับอย่างเดียวเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ นี่ก็แบบเอ๊ะเราซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่าเริ่มจำตัวเองไม่ได้ว่าแบบเฮ้ย เริ่มงงว่าตัวเองซื้อสั่งอะไรไปบ้างทำไมมันดูเยอะๆนะ ริวกลับมาแล้วเหรอลูก ทำการบ้านยัง
え、じゃないよ。
อืม
ごめんだよ。
อืมก็นั่นแหละต้องทำ ไปลูกลงข้างล่างนะลูกไปไปไปลงยังไงอะลูกอุ้มลงอะสิ นี่ก็แบบว่าสั่งมาเผื่อๆด้วยนะคะ
In slow motion, but they got nothing, nothing on you. Just tell me what you want, want me to do. So there you go. I keep
เมื่อวานป้าป่าอุตส่าห์ซื้อขนมมาฝากนะคะเป็นแบบ เนื้อวากิวอย่างดีแต่ลิลลี่ไม่กินอ่ะ ลิลลี่ แล้วมันจะทำยังไงกับอันนี้ล่ะ ดูค่ะให้แล้วก็มาคายทิ้ง อะไรคะลูก อยากกินขนมใช่ไหมคะ แล้วน้องโดราล่ะคะ น้องโดราก็อยากกินขนมใช่ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ขนมหมาค่ะ ลิลลี่นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆ ไปนั่งดีๆก่อน อ่ะ เอาซื้อว่าดีดีๆ เอาซื้อว่าดี ให้โอเตะ ให้โอเค อ่ะ ทานจบทาน นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน อืม หายกัดขึ้นมาทันที <laughs> ชอบขนมใหม่ใช่ไหมอืม ให้โดรากินแทนนะคะ เนื้อ มันเป็นแบบเป็นเนื้อล้วนนะคะ ก็เลยแมวกินได้ เพราะว่าแมวก็เป็นสัตว์กินเนื้ออยู่แล้ว ลิลี่ ก็หนูว่าไม่กินนะลูก หืม หนูไม่ยอมกินเองนะคะอันเนี้ย เนื้อลูก เนื้อวัว วากิว
呼吸。
ใช่ใช่ เนื้ออย่างดีเลย เนื้อที่หมาชอบกิน เนี่ยโดราจังชอบมากอ่ะ กินปุ๊บ โอ้โห ชอบสุดๆ แต่ได้กินแค่รอบนี้นะลูกปกติ น้องแมวไม่ค่อยได้กินขนม <laughs> โอ๊ย ลิลี่ ลิลี่มาได้กินขนมหลากหลาย พอน้องแมวไม่เคยได้กินขนม เพราะว่าเราไม่ค่อยให้ขนมนะคะ เดี๋ยวเขาจะแบบติดขนม ไม่กินข้าว กินปลากัน
食べようとしてるよ。
ไม่กิน พอชิมเสร็จไม่กิน ไม่ชอบมั้ง ไม่เดี๋ยวนี้ลิลลี่ก็ไม่กัดแล้ว เพราะว่าลิลลี่ได้ปลดปล่อยพลัง วิ่งไปวิ่งมาจนเหนื่อยแทบแห้ง <laughs> คือเราไปเชื่อหลักการญี่ปุ่นมากเกินไปให้น้องอยู่ในนั้นแบบเขาอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยพลังมาก ไปกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้ไปอีกแล้ว เนี่ย เอาเสื้อไปซักนะคะ ไปส่งซักรีด
あ、クリーニングですよね。てんてん。
ได้ฤกษ์งามยามเอากางเกงของเลโอมาซักนะคะ รู้สึกแพงแล้วนะคะเนี่ย ห้าตัว สองพันเจ็ดร้อย กว่าเยน อันนี้เป็นภาพวาดนะคะ ของเมืองฟุโซครบรอบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ ก็น่ารักอยู่
To do, don't wanna waiting like a fool. Can't help myself, I'm reminiscing how it felt to hold you close. I know it hurts, but what's the difference? How this will turn out, no one knows. Relationships It's complicated. You say you will, I know you won't. And this goes on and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  on. You're just a spinning wheel, and I can keep it up. So there you go, and I keep falling slow motion, but they got nothing, nothing on you. Just tell me what you want, want me to do. So there.